พร้อมพนมมือนั่งดีๆอ่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนั่งดีๆลูกสวดมนต์นั่งดีๆนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตากาโม ละเพปุตตังธนากาโมละเพทนังอาทิกาเยกายายายะเทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยามาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอะระหังสุขโต นะโมพุทธายะมากราบสามที อ้าวพนมมือ นั่งเรากราบพระก่อน นั่งดีๆเอาพนมมือ เดี๋ยว อ่ะพนมมือก่อน พนมมือ ก้มลงไป หนึ่ง อีกอีกสองที เร็วๆ สองก้มลงก้มลงสอง อีกทีอีกที ก้มลง สามโอเค อ่ะตบมือตัวเองหน่อย ตบมือตัวเองหน่อยตบมือยัง ตบมือตัวเองยัง เร็วสิตบมือตัวเองก่อนเนี่ยปลื้มทำได้ตบมือตัวเองก่อนโอเค เห็นไหม เก่งจะตาย